โอ้โห มัวแต่ร้องเพลงอันหม้อข้าวต้มล้นเลยค่ะนี่ ไม่เป็นไรค่ะอ่ะ เช็ดก่อนหน่อยนึง หม้อข้าวต้มล้นเลย <laughs> ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะไม่เป็นไร โอ้โหฝนตกค่ะข้างนอกบ้าน ต้มข้าวต้มก็ใส่เกลือเนาะค่ะใส่เกลืออัน ต้มมาวันเปื่อยๆเละๆเดี๋ยวได้จะเด้อ บ่ได้ใส่แต่เหลือเยอะเด้อค่ะเหือนเอ้ยนี่ ใส่เกลือแล้วก็ ใส่แต่เกลือค่ะ พาหลานร้องเพลงแล้วข้าวต้มมันอันนั้นเลยเนาะค่ะเนาะอ่ะ เอ้า ต้มข้าวต้มใส่เกลือแล้วก็น่ะกินกันนะอัน จะใส่ไข่ไหมคะคนสวย
ใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่อันน้อยนึงก็ต้องทาจักหน่อยคือพันเปื่อยๆจักหน่อยก่อนค่ะ ต้มข้าวต้มใส่เกลือค่ะ ใส่ข้าวกระป๋อก กระป๋อกนึ่งค่ะนะ มันยังไม่เปื่อยนะต้องรอสักพัก สัก10 นาทีเนาะ สัก10 นาทีแล้วค่อยเอาไข่ตีลงแล้วค่อยกินกัน ข้าวต้มแบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะต้มข้าวต้มต้มข้าวใส่เกลือ ให้มันเปื่อยๆเละๆแล้วก็ค่อยตีไข่ลงค่ะเพิ่นยังบ่อันนั้น ยังบ่ได้ที่ต้องทาก่อนค่ะ อันนี้ก็ข้าวต้มค่ะข้าวต้ม